สวัสดีครับผมวันนี้ก็ มาแนะนำนะครับ พี่น้องที่มีใจรักในเสียงพิณทุกท่านนะครับ เป็นลายกลองยาวโยนๆนะครับ ไว้เล่นน้ำกลองหางกลองเอ่อยาวนะครับรถแห่ไอวงแห่นะครับ ลองฝึกกันได้นะครับ มีโน้ตให้นำครับไปนำกันซ่าๆนะครับเดี๋ยวผมสิลองเล่นให้เบิ่งนะครับ เป็นช่วงหัวมันนะครับ ช่วงหัวแล้วก็สิต่อช่วง เพลงหานิดนึงนะครับ แต่ว่าเราสิเอาช่วงหัวก่อนมานี่ครับเอามาลองฟังเบิ่งครับ ตัวอย่างนะครับ ครับสิอยู่ประมาณนี้นะครับ มานี่เอามาเอาโน้ตนะครับ ส่วนมากจะเป็นเส้นสองเส้นสามนะครับ อยู่เส้นสองกับเส้นสามนะครับเอามาเบิ่งนะครับอันแรกเป็น โน้ตตัวแรกนะครับ ลานะครับลาเส้นสองนะครับ ต่อไปที่ลาลานะครับ อ่าแต่ว่าตรงที่ลาลานี่ครับให้เบิ่งเบิ่งนิ้วผมนะครับเบิ่งปีกผมนะครับ เป็นลาที่ลาลาผมสิสะบัดขึ้นสะบัดลงนะครับบ่แม่นลาลาสินะครับบ่แม่นที่ลาลาที่ลาลาสินะครับ เป็น ลาที่ลาลาที่ลาลามือเฮาสิบ่เร็วนะครับเราสำเนียงมันสิได้นะครับเอาต่อครับ ลาที่ลาลาที่ลาลาต่อไปครับเลที่ลาแต้วมีซอลลา อ่าควบ ควบ ที่เล่นะครับ ผมอาจจะเขียนผิดนะครับผมเขียนเป็นที่ล่านะครับเดี๋ยวผมแก้อีกทีนึงนะครับ เลที่ลาแต้วแต้วเป็นที่เล่นะครับ เลที่ลาแต้ว มีซอลลาที่ลาลาที่ลาลานะครับเป็นอ่าอีกทีนึงครับเบิ่งสองนิ้วง่ายๆนะครับ เลที่ลาแต้ว มีซอลลาที่ลาลาที่ลาลานะครับอ่าฟังแค่นึงครับเลที่ลาแต้ว มีมีซอลลาที่ลาลาที่ลาลา ครับตรงนี้นะครับผมยังเขียนผิดอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเขียนแก้เป็นตัวเลขให้นะครับ ต่อกันครับ หนึ่งกับสองครับลาที่ลาลาที่ลาลาเลที่ลาเตวมีซอลลาที่ลาลาที่ลาลา สะบัดปีกน้ำนะครับ ต่อไปครับต่อครับลูกสอยมีเขามานำนะครับเป็นมีซอลลานะครับตอนแรกนี่เป็นลาซื้อนะครับแต่ว่าขึ้นช่วงที่สองนะครับมันจะเป็น มีซอลลานะครับวันนี้ นะครับมีซอลลาสะบัดปีกกันนะครับ ดีดลงนะครับมีสะบัดปีกขึ้นซอนนะครับเส้นสามนะครับ มีเส้นสามกัน แล้วก็สะบัดลงตัวล่างนะครับ อ่า ให้สำนองนี้ครับให้สำให้สำเนียงนี้สิ อ่ามีซอลลาเป็นคำเก่าครับบัดนี้ที่ลาลาที่ลาลาเลที่ลาเตวมีซอลลาที่ลาลาที่ลาลา นะครับเป็น มีซอลลาที่ลาลาที่ลาลาเลที่ลาเตวมีซอลลาที่ลาลาที่ลาลา อ่าตรงลาโดลาโดเรมีเรโรมีนี่ค่อยเอานะครับ อ่าเอาไปทีละช่วงครับง่ายๆครับ อ่ารอบหนึ่งครับทบทวนครับ ที่หนึ่งเลยนะครับ ลาที่ลาลาที่ลาลาเลที่ลาเตวมีซอลลาที่ลาลาที่ลาลา มีซอลลาที่ลาลาที่ลาลาเลที่ลาเตวมีซอลลาที่ลาลาที่ลาลา ขึ้นไหมลาที่ลาลาที่ลาลาเลที่ลาเตวมีซอลลาที่ลาลาที่ลาลา มีซอลลาที่ลาลาที่ลาลาเลที่ลาเตวมีซอลลาที่ลาลาที่ลาลา ครับ ให้เราเรียนยุ่งทีนะครับจนคล่องนะครับแล้วก็ใส่ดนตรีนะครับ แล้วก็เอามาเพิ่มอีกนะครับครับผมฝากไว้ฝึกประมาณนี้ครับ